หมดแล้ว นี่ขนาดอยู่บนโต๊ะนะครับ นี่เอาดมกันก่อนดมกันก่อนลูกไม่เอาไม่เล่นกันเออดมกันก่อน เออดมกันก่อนเออ ห้ามฟัดกันนะเออ
ตาเหลือกใส่เลยนะ
เอาแค่เอามือเขี่ยก็กระเด็นแล้วครับ
ไม่ใช่ฉัน
สวัสดีครับนี่แหละครับเราก็ถึงเวลาที่ เราจะมาลองดูกันแล้วนะครับว่าเราจะปล่อยให้มันนี่และรวย มาเล่นกับคุกกี้นะฮะเราจะดูกันว่า
เล่นได้ไหม
จะเกิดอะไรขึ้น จะโดนกินหรือเปล่า เพราะดูจากหน้าพี่เขา โหดมากเหลือเกิน คุกกี้ พร้อมหรือยังลูกพร้อมเจอหรือยัง
พร้อมยังมันต้องถามน้องสิพร้อมยัง
พร้อมหรือยังฮะ
พี่พร้อมยัง
หนูยังไม่พร้อมเลย
หนูพร้อมยัง
หนูยังไม่พร้อมเลยอ่ะหนู
หนูกลัวไหม
หนูกลัวพี่มันนี่ไหม
หนูกลัวมากเลยค่ะ คือหนูไม่กล้าลงไปเลยอ่ะ หนูจะกล้าลงดีไหมอ่ะ
เอานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ปล่อยให้พี่มันนี่มาเล่นตรงนี้ก่อนนะครับ
เข้าไปรอบนเก้าอี้
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าพี่มันนี่พร้อมแค่ไหน
นั่งลงเก้าอี้รอ
นี่นะฮะ พร้อมสุดๆพร้อมสุดๆครับพร้อมสุดๆนะฮะ หน่วยรักษาความปลอดภัยพร้อมไหม
พร้อมครับ
อืม นะครับ หนึ่ง สอง สามครับ เราจะปล่อยออกมาแล้วนะฮะ มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว เออ ตกใจเลย
คุกกี้ฉันยังตกใจแกอยู่เลยมันนี่ มึงเล่นเบาๆสิ
ตกใจน้องตกใจหมดเลย
ว่า เออ
มันนี่เบาๆลูกมันนี่
อย่านะ
เออ
อย่านะมัวนะ
เห็นไหมเนี่ยน้องตกใจหมดแล้ว นี่ขนาดอยู่บนโต๊ะนะครับ
เฮ้ยหนู
เอาดมกันก่อนดมกันก่อนลูกไม่เอาไม่เล่นกันเออดมกันก่อน เออดมกันก่อนเออ ห้ามฟัดกันนะเออ
ตาเหลือกใส่เลยนะ
เอาแค่เอามือเขี่ยก็กระเด็นแล้วครับ
ไม่ใช่ฉัน
ทำเอาขนลุกไปเลยนะครับ ทั้งแม่ทั้งพี่ขนลุกกันหมดแล้วนะครับ
เอาดีมันนี่
อ่า
แกอย่าลิ้นห้อยขนาดนี้ฮะกูกลัวกันนะ
นะฮะดูหน้า ดูน้องครับ
ป้า
ดูหน้าน้องครับ
รวยมันเข้ารถแล้ว
ดูดูดูครับดูหน้าดูหน้าดูนะครับดูมันนี่ครับจะจ้องจ้องทำลายล้างหรือเปล่า ดูนะฮะ
น่าน่ากลัวมากอ่ะ
เออเฮ้ยกระโดดใส่กระโดดกระโดดที่ขนลุก <laughs> ขนลุก
ดูเท้ามันสิน้องก้าว
ดู
โอ้โคตรโหดอ่ะ
โอ้
น่ากลัว
ย
โอ้แค่เห็นเล็บกูก็กลัวแล้ว
ใช่ น่ากลัวเกินไปไหม
เออ
อย่าห้ามกัดพุงนะครับเพราะว่าพุงน้องตีดเดียวเอง
โอ้ โอ้ห้ามเฉือนเด้อเสียวเด้อ
นี่นะครับเอาจริงๆนะครับ
กูเอาไปปล่อยวัดจริงๆนะ
ยังไม่เคย ยังไม่เคยปล่อยให้ได้คู่กันแบบนี้นะ
คุกกี้นางก็ใช่ย่อย
มันหอมแก้มมันหอมแก้ม
อันนี้ อันนี้ยังอยู่บนโต๊ะ
ไม่ใช่แล้ว
ยังอยู่กันบนโต๊ะอยู่เลยนะครับ
ไม่ใช่แล้วลิ้นห้อยแล้ว
แหม
หาเรื่องแล้วดูอุ้งเท้าซะก่อน อ่ะ
คุกกี้กับบันนี่เจอกันเราดู
ว่าไปปล่อยวัดเอ
เ
เออ
อ
ออ
เออ เออ
เต็มตรงไหน
เออ
เออ
เออ ใครหน้าใครหน้านี่เหรอ หน้าคุกกี้เหรอ คุกกี้หล่อนก็อย่าแสบนะ
น้องเป็นคู่ด้วย
มานี่อย่าทำอะไรนะผักจับปล่อยวัดหมดนะ
แยกกันดิ
น้องอยู่ด้วยได้ไหม ต่ออยู่
เราจะพาลงมาข้างล่างไหม ลองพาลงมาข้างล่างกันนะครับทั้งคู่นะครับ ลองดูนะฮะว่า
เน่ช่วยหมามีนะ
ว่า
เน่ดูมันนี่นะ
หน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอายัง เออเดินเล่นตรงนี้นะ
อย่าให้มันวิ่งอย่าให้มันวิ่งอย่าให้มันวิ่งค่อยๆให้มันเดิน
เออให้มันเดิน
เออค่อยให้มันเดิน ดูครับ วายหมาล่าเนื้อ
ว้า
วาย วายน่ากลัวน่ากลัวโอ้ยน้องกลัวน้องกลัว
เออมันกลัวมันกลัวมันกลัว
น้องกลัวครับ
มันกลัว
น้องกลัวครับ <laughs>
มา
รู้สึกเหมือนน้องจะกลัวจริงๆนะครับกลัวนะ
กลัวกลัวกลัวจริงๆนะนี่คนมาช่วยแล้ว
กลัวนะ นี
แทนแทนแทนแท่
ฮีโร่มาช่วยครับโอ้โห
นแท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 
โอ้โหฮีโร่มาช่วยแล้วพี่รวยของเราเองอ้าว
น อ้าว
ทำไมตรงนู้นแล้ว มัน
อะไรของมัน
มันนี่ <laughs> อ่านั่นนั่น ไปลุยกันตรงนู้นแล้วครับ
มั่วแล้วค่ะ
ฮีโร่มาเลยจ้า
เออ เออ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
พี่รวยไม่เป็นไรครับพี่รวยไม่เป็นไรเออพี่รวยไม่เป็นไรเออเออพี่รวยไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้มันกลัวมันกลัวแล้ว พี่รวยไม่เป็นไรเล่นได้
เฮ้ยฮีโร่ฮีโร่รวย
พี่รวยไม่เป็นไร
ฮีโร่รวย
ดูด้วยดูนะ
แม่ไม่ไหวแล้ว
ไอเล่นเยอะ
อ้าว
มันเล่นดิ
อ้าว
ไอหมดแล้วไอหมด
โอเคนะครับเพราะว่าดูแล้วดูแล้วน่า
ชนละบน
น่าจะไม่รอดนะครับเดี๋ยวไว้เอาไว้โอกาสหน้าค่อยให้มันเล่นกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับก็
สนุกมาก อี พี นี้แต่สรุปก็คือยังเล่นด้วยกันไม่ได้นะคะ
เว้ย ฮีโร่รวยมาช่วยก่อน
เอาไว้คลิปหน้าดูซิว่าเขาจะเล่นได้กันได้อีกหรือเปล่า
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้าน้องก้าวฝากอะไรไหมลูก
ฝากกดไลค์ก กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโดนโอ้ยได้แผลเลยครับ <laughs> เบื้องหลัง
ไหนดู